เห็นอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เกมนี้คือการเล่นสนุกเกอร์นั่นเอง ง่ายๆครับ มีลูกสนุกอยู่ 10 ลูกผมมีเวลาให้ 1 นาที แทงลงกี่ลูกได้คำใบ้ตามนั้น แต่ถ้าลูกขาวลงเมื่อไหร่ถือว่าฟาวไม่ได้อะไรเลย กติกาง่ายๆ
ลูกขาวห้ามลงอยู่แล้วสนุกอะ
คือมีความสัมพันธ์
ถ้าลูกขาวลงแปลว่าแพ้
แต่ว่า
ใช่ถ้าใครแทงลงนะไม่รู้แล้วแข่งสนุกอะ
กิน
เขาเป็นลูกที่เอาไปยิง
ลองใช้ skill นั้นดู
ปกติเคยก้มไม่เคยแทง ปกติยืนแล้วโอ้ไหนเล็งอยู่ตั้งนาน
ปกตินี่แทงบ่อยนะ
ห้ามลูกขาวลงนะครับพร้อมแล้ว1 นาทีจับเวลา
ซื้อแต่สลากกินแบ่งค่ะ
รายการดีคำถาม
ได้หนึ่งเองไอเอมันได้มันเป็น
กี่อันแล้วเมื่อกี้ ได้หนึ่งแล้วนะ
เสียว
ได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้ว
เสียว
ได้หนึ่งเอง
ชิงเลยชิง
สอง
เก่งนะ
ได้สองอยู่นะครับ
แทงชิงเลยด้วยอ่ะ
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
เอาเลย
แล้วพวกคนที่ดูนี่เขาดูเห็นได้ไงอ่ะ
จอปะ
เฮ้ยมันเก่ง
อุ้ยเก่งนะ
สี่
หมดเวลา อุ้ย
จะฟาด
เก่งไม่เสียแรงที่เคยมีผัวคุมโต๊ะพู
สี่ลูกนะครับสี่คำใบ้มาเลย คำใบ้แรกคือ
โอ้โหคำใบ้ใหญ่มาก
อะไรอ่ะ
เป็นรูปของ
พุทธกับพี่จุ๋ย
พุทธและจุ๋ยครับกำลังออกกำลังกายกันอยู่เหมือนยืดกล้ามเนื้อและโยคะครับ
หรือว่า
จะ
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตเกี่ยวอะไรอ่ะ
อ้าว
โยจุ๋ยจะ
โยคะโยเกิร์ตเฮ้ยฉีก
เบเบ้
จริงๆฉีก
ออกกำลังกาย
เอาจริงนะขอเรียกร้องสมาคมการออกกำลังกายแห่งประเทศไทยเวลามีอะไรที่แบบออกกำลังกายหยุดคิดถึงเบเบ้ได้ไหม พี่เบเบ้ต้องได้พักอะเบอร์คือแบบพี่เบเบ้เขา squat มาน่าจะ squat มา100 ปีแล้ว อยากเรียกร้องให้พี่เบเบ้ไงอยากให้พี่เบเบ้ได้พักบ้าง
ให้พี่เบเบ้มาจะได้จบ
อ่ะได้งั้นมาเลยสอนให้ฉันรู้จักคำว่ารักหน่อย เออดาดาดาซาดีดาดีดาโอเคกูเป็นคนพาพี่เบเบ้ไปได้พัก
นั่นแหละเห็นไหม
โยเกิร์ตเฮ้ยฉีก
ฉีกจริงๆฉีกเลย
โยเกิร์ต
เป็นไงเป็นไง
อ๋อโยคะโยเกิร์ต
โยยศ
คำใบ้ที่สองคือ
ระดับผู้บริหาร
ครับ
ไม่น่าจะรู้จักใครที่เป็นระดับผู้บริหารเลยตอนนี้
อาจจะบริหารธุรกิจส่วนตัวหรือเปล่าคะ
มีธุรกิจของตัวเองและมีความเกี่ยวข้องกับพุทธและจุ๋ย
เป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นพิมรี่พายเลย
พิมรี่พาย
เพราะเขาก็เป็นผู้บริหาร
คำใบ้ต่อมา
เกี่ยวอะไรกับพุทธและจุ๋ย
เริ่มเข้าวงการอายุ 18 ครับ
พี่เบ้
เท่าเจมีไนน์กับโฟร์เลยดิ
เจมีไนน์เข้าตอนอายุ 18
พี่เบเบ้ครับแน่นอน
เบเบ้ออกกำลังกายผู้บริหาร
โอเคได้พี่เบเบ้ก็ได้
ทำไมอ่ะแม่
อีกับกรอก
เข้าวงการอายุ 18เป็นไปได้เพราะเข้าแต่เด็กสุดท้ายคือ
มา
หนู
หนูนาหนึ่งธิดาโสพล
หนูนาหนึ่งธิดา
เมา
หนูนาเข้ามา
แรดหรือเปล่าที่ถามว่าแรดหรือเปล่าหรือด่ามาตูว่าแรดหรือเปล่า
ไม่รู้
เราเป็นคนแบบนี้หรอ
ไม่ใช่
เจมินายพี่ออกเลยนะ
น่ารัก
หนูมาถูกทางแล้วลูก
จะอยู่รอดปลอดภัย นี่คือคำใบ้ทั้งหมดแต่เราก็ได้ชื่อ
แต่ทีมน้องไปดูกันเดียวเพราะว่าทุกคนรอบตัวส
ซึ่งไม่รู้ว่าเข้าเป้าหรือเปล่านะอยู่ที่เอมนะครับ วันนี้เอมร้องเพลงอะไรครับ
น้ำเต็มแก้วค่ะ
จากธิดาเอ็นโดรฟินนะครับ
โอ้โหว้าว
เจตุ๊ดนะครับเอาดู
เพลงเสียงดีนะ
หลังกำแพงจะเป็นใครครับปรบมือ
ตื่นเต้นอ้าวพูดอ๋อทีมงาน
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะปกติสะบดบ่อยมากเลยเวลาดูรายการเนี้ยเราไม่เคยทำ react เลยอ่ะ
หล่อมากถอดเสื้อหรอ
ผู้หญิงจริงด้วยจ้า
ผู้หญิงเหรอ
ใช่
โอ้มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผู้หญิง
โอ้มาแล้ว
ผู้หญิง
จะไม่ใช่ถ้าจะมันง่ายไป
จะไม่รู้จักเพลงพวกนี้
เขาเป็นนักร้อง
หรือพี่ดาจะมา
เริ่มคู่แรกในวันนี้นะครับ คนที่น่าจะมั่นใจที่สุดในรายการค่ำคืนนี้ปรบมือกับน้องเอม
เลี้ยงลูกอยู่เหมือนกันนะพี่ดา พิมรี่พายอาจจะมีส่วนได้ แต่เบเบ้เขา
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ
คำตอบสุดท้าย
ตื่นเต้นอ่ะ
ใครวะ
อุ้ยเงาไม่ใช่เลย
เงาอันนี้คือเงาจริงปะ
เงาจริงเป็นรูปเขา
งงมากลูกชายเรางงมาก
วันที่เป็นอยู่ทำเพื่อเธอทุกอย่าง
หรือมันจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่าเลยต้องมาเรียก EP นี้อย่าลืมติดตามท้ายคลิปเอาไม่ร้อง
เธอเป็นแก้วใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยน้ำเปล่ายิ่งเทเติมลงไปมีแต่ล้นออก
ทำไมเสียงเข้มจัง
คนเก่ารักเก่าเธอไม่เคยลบเลือนคนใหม่รักใหม่เลยท้อจริงๆเข้าใจอยู่กับความทรงจำครั้งเก่าแต่อย่าเอามันมาปิดกันหัวใจ
ชลิสาเหรอ
เปลี่ยนเป็นแก้วเปล่าแก้วใหม่เปิดใจทีนะเธอ
เออชลิสา
รับหน่อยรู้หน่อยความรัก
ไม่ใช่ละ
นันทิสา
จากฉัน
ชลิสาเหรอ
นันทิสา
ฉันยังต้องรออีกนานไหม
อ้าวคนเท่านั้นชีวิตจริงระเบิดเท่านั้นทำให้เราได้โบยบินขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟิน
ไม่คิด
เลยพี่ป้อนแรงมาก
แม่
เพื่อเธอกับฉันและรักเราฉันยังต้องรออีกนานไหม
ว้าวแล้วคือแบบตัดใช้คำว่าเออชลิสาแล้วตัดมาเป็นเงาอย่างนั้นละ
คิดนิดนึงบอกแล้วมันเงาจริงแต่เขาทำชอบทำทรงเหมือนพี่นัทอยู่ เจมีไนน์ดูถูกภูมิใจ
ดูเจมีไนน์ทายถูกแกงนี้ชอบเพลงนี้ดิแต่วันนั้นมาเล่นร้องแต่เงิน everything ธนบัตรอะไรกัน
ที่สุดที่สุด
อุ้ยน้ำตาจะไหล
โห
ปังปุริเย่
กระโดดเทเลยอ่ะ
ปังปุริเย่ ธนบัตรเท่านั้นทำให้เราได้โบยบินขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟิน
ตื่นเต้นมากที่เจอเขาดีใจมาก
เอางี้นะตูมอ่ะตอนที่เห็นแบบเพลงเขาแบบไวรัลมากๆใน TikTok
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นจะไปอะไร
บอกก่อนนะ
ระวังนะ
เราอ่ะเคยคิดไว้ว่าถ้าวันหนึ่งเขาได้ออกรายการร้องข้ามกำแพงอ่ะโคตรอยากมาดูสดๆเลย
โคตรมัน
แล้ววันนี้คือดวงดีมากเอมเขาลดตัวมาร้องกับจริง
อันนี้ถามก่อนอันบันเทิงหรือพี่น้องที่พูดออกมา
จริงๆคนนี้คือไม่คิดว่าจะมาจริงๆ
แล้วเขาพยายามมากที่จะแบบปกปิดความเป็นตัวเขาอะ
ไม่ต้องพูดพอผู้จัดการ
จริงแคบมากนะไวรัลใน TikTok
เขาเรียกว่ากูรูสองคนอ่ะเป็นพี่อ๋องกับพี่มะตูมใช่ป่ะเตรียมผิดเลยวันนี้
ก็รู้แล้วดิ
ไม่ไหวจะเชื่อใจใคร
ไม่ไหวจะเชื่อใจใครเลย
รู้แล้ว
ตัวแม่
พูดอะไรก็ได้
ตัวแม่เลย
ตัวแม่หน้าแม่หรือตัวแม่หน้าพ่อ
ตัวแม่หน้าแม่
นอกจากตัวแม่แล้ว
ไทยไม่ถูกเลยแคบมากนะ
ตัวเธอตัวมันดาตัวคลอดบุตรตัวสูตินารี
ตัวใหญ่กว่านั้นตัวเป็นมารดาของคนให้นมบุตรอีกที
โอ้โห
ในความรู้สึกหนูอันหนึ่งแน่นอนเขาเป็นผู้หญิงหญิงแท้ 100% ด้วยแล้วก็อายุน่าจะเยอะกว่าเอ็มไม่เกิน38
เคยเล่นละครด้วยกันกับทั้งคู่หรือเปล่า
หนูว่าน่าจะอาชีพอื่นเพราะว่าคีย์ที่เขาส่งมาตอนแรกให้เทียบกันอ่ะเหมือนเป็นแบบคีย์นักดนตรีไม่ใช่อันนี้เล่นไม่ได้ อันนี้ไม่เล่นอันนี้จะเราไปเลยอาจจะชอบร้องเพลงแต่ว่าเขาน่าจะไม่ใช่นักร้องจริงๆเต็ม10ให้ความพยายาม15
โอ้โห
แล้วความสามารถ
3
หมายถึงเขา
หมายถึงคุณ นึกถึงใครได้บ้างขอเป็นชื่อมีไหม
พี่หนูเล็กอาจจะเป็นพิมพ์ก็ได้เพราะมันไม่เคยออกรายการอะไรหรือว่าอาจจะมาที่นี่หรือเปล่า
พิมพ์รีพายอยู่จีนเช็คแล้วติดตมของยังเข้ามาไม่ได้ พี่อยากบอกเอมว่าพยายามนึกถึงคนไกลๆ
ฟังนะก่อนใบ้อ่ะหนูมีคลิปเยอะเหมือนกัน
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่เป็นไรคลิปที่มีมันหน้าเก่า เอางี้รุ่นใหญ่ใหญ่ทุกส่วน
แม่คิมเหรอ
อุ้ย
ไม่รู้
แป๊บนึงไอ้ตรงนู้นสงสัยยังเข้าใจแต่มีอุ๋ยอ่ะปลอมมาก
ไม่เอาจริงป่ะไม่เชื่อเลยเพราะเคยทำแล้ว ทำมาหมดแล้วตรงนั้น
เอาใหม่พูดคิมเจนนิเฟอร์คิมใหม่
แม่คิมป่ะ
อันนี้เขาเผาไปอันนี้เขาเผาไป
เป็นนักแสดงครับสวมมาแล้วทุกบทบาท
อาจจะเป็นแม่เอหรือเปล่า
อุ้ย
เอชุติมา
ทุกคนครับโกหกหมดทุกคน
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เขาเล่นแบบไม่มีพวกอ่ะ
ชื่อเขาเนี่ยเป็นผลไม้
อุ้ย
ให้แค่นี้ให้แค่นี้
รู้แล้วแน่
เขาไม่ได้เป็นผลไม้ครับ
ไม่ได้เป็นผลไม้
ชื่อเขาเป็นสิ่งของเป็นสัตว์ครับ
ชื่อเขาไม่ใช่คน
เป็นสิ่งของเป็นสัตว์
เขาไม่มีชื่อ
เอ๊ะคนที่โกหก
คนที่โกหก
แหวกเลย
เอ๊ะ
หน้าหนูดูโง่มากเมื่อกี้หนูเห็นมอนิเตอร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราเคยร่วมงานกันไหมคะ
ยังไม่เคยค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายค่ะ จริงๆแล้วเคยร่วมงานกับเอมนะคะตอนแรกๆก็คุยกันดีแต่พอหันหลังมาเอมเมามอยว่าฉันไปแย่งผัวเพื่อนเธอค่ะ
อุ้ย
แรงมาก
ไม่จริงๆคือพูดไม่ได้เพราะไม่มีเพื่อนเลยค่ะ คุณพี่แต่งงานหรือยังคะ
3 ครั้งค่ะ
3 ครั้งครับ
ตอนนี้มีแฟนไหมคะ
หาอยู่ค่ะ
เราเคยเจอกันไหมคะ
คือเจอเขาครั้งแรกเขาเดินมาคุยด้วยที่ห้องน้ำ
รายการนี้นะเปล่า
ไปห้องน้ำหญิงวะจุดนั้น
ไม่แน่นะเพราะเอมอะทำรายการที่สัมภาษณ์ในห้องน้ำเราอย่าเพิ่งหลงทางว่าเป็นห้องน้ำจริงๆอาจจะเป็นเซตก็ได้เอม
ใครวะ
เอมคะดิฉันเตือนคุณแล้วนะคะ
เขาใบ้ขนาดนี้ยังไม่รู้หรอ
เอมคะปกติพี่เขาไม่ทำแบบนี้ค่ะ
พี่ป๊อกป๊อกปิยธิดา
อุ้ย
เป็นตลกด้วย
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เป็นคนจังหวัดอะไร
อยู่จังหวัดอะไรคะ
กรุง
พี่เอมดูเครียดนะ
100% ครับ
นี่คือคนแบบเวลา
คุณพี่
อยากเอาชนะ
เยอะไหมคะ
15 ยกหยก16หย่อนหย่อนค่ะ
โอ้ยประโยคนี้ยังไงก็40อัพ
15 16มาบวกกันยังไม่ถึงอายุพี่เขาเลย
อุ้ยแรง
แรง
เดี๋ยวออกไปก่อน
รุ่นใหญ่เลยเหรอ
รุ่นใหญ่
เราได้ follow IG กันไหมคะ
พี่ follow แต่ดาราฝรั่งค่ะ
แต่นี่ก็เป็นนักฟุตบอลฝรั่งนะครับ
ทำไมอ่ะ
เห็นแต่งตัวมาเหมือนไปเตะบอลมาเลย
วันนี้มันเป็นผม
อ๋อเหมือนฮิปฮอปตกใจนึกว่าไปเตะบอลมา
เตะบอลจริง
พี่มีผลงานเพลงด้วยใช่ไหมคะ
เพลงเขาดังมากครับ
ตอนนี้อาจจะมีพี่ผู้ก่อนบ่ายพี่หนูเล็กพี่เอพี่เปิ้ลไอริน
เอ้ย
ไม่ถูกครับไม่ถูกครับอย่างนี้เลยเหรอ
เปลี่ยนเลยเดี๋ยวเปลี่ยนได้เลย
ไม่ใช่พี่เปิ้ลไอริน
ทำไมคุณบอกกันง่ายๆอย่างนี้ล่ะ
ตัดไปได้เลย
เอาชื่อจากทุกคนดีกว่า
ลีน่าจัง
ลีน่าจังครับ
พี่กิ๊กสุวัจนีครับ
พี่กิ๊กสุวัจนีครับ
พี่ชมพู่ก่อนบ่ายค่ะ
พี่ป๊อกปิยธิดาครับ
พี่ป๊อกปิยธิดาครับ
พี่เปิ้ลครับ
บอกไม่ไอ้บอส
อะไรอ่ะ
บอสเป็นคนไม่ดีเปิ้ลไอรินไม่ใช่ครับแต่ผมขอบอกว่าเปิ้ลไอริน
ชื่อเขาเป็นผลไม้เปิ้ลไอรินใช่ไหมไม่ใช่แล้วแต่ไทยสิเปิ้ลไอรินครับ อยู่ตรงไหนก็เครียดได้รายการเนี้ยจะตรงนู้นหรือตรงนี้
เออแต่มันเป็นจิตวิทยาไง
ยังไม่ถูกสักชื่อเลย
ทำให้งง
เอาให้ใกล้หน่อยมันยังไม่ใกล้เลย
พี่มีอะไรจะบอกความเป็นตัวเองของพี่หน่อย
ไม่รู้เลยจริงๆเนี่ย
สามอย่าง
ขลังแซ่บเลิศ
แม่เปิ้ลไอริน
คิดว่าไม่เปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยน เจอที่ห้องน้ำด้วย
เอาเจอ
เอาเหรอเจอกันห้อง
งานห้องน้ำงานเป็นปาร์ตี้ค่ะ
เป็นชื่อของงานงานหนึ่ง นักร้องหลังกำแพงคือคุณ
เปิ้ลไอริน
เป็นการฟันธง
เท่านั้นที่น็อก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน
สิ่งที่คิดไว้จะใช่หรือไม่ใช่ครับถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
เฉลยเร็วมาก
เยโฟร์ โฟร์เฉลย
ทุ่มเทเท่าไรมันก็ล้วนเท่านั้นไม่อาจสัมผัสเข้าถึง
ตัวพี่เปิ้ลเหรอ
สักครั้ง
ถ่ายง่ายไปอ่ะ
ฉันยังต้องรออีกนานไหม
โอ้โห เปิ้ลไอรินตัวจริง
ต้องรอเธออีกนานไหม
ลงเร็วกว่าดนตรี
ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่า ที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่ารัก ฉันรอให้เธอได้ลืมดูสักวัน เพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่
เออเลิศ
บอกหน่อยฉันควรรอต่อไปไหม ต้องรอเธออีกนานไหม ถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉันเมื่อไรรักเก่าระหายฉันรอให้เธอได้ลืมเขาสักวันเพื่อการเริ่มใหม่ครั้งใหม่ เพื่อเธอกับฉันและรักเรา
เธอสัญญาได้ไหมถ้าวันหนึ่งฉันไปให้เธอทายเธอต้องจำฉันไม่ได้
เอมแก
เธอต้องจำฉันไม่ได้นะ
แกไม่
สัญญาน่าจะไม่มี
เอมเธอมันร้าย
ใช่ป่ะ
อย่าว่าเอมเลยครับ
เราทำเองเลยไหม
ผมขอ
ลองข้ามโอ่งไป
น้องโฟร์ด้วยนะครับ
ก๊อปเลย ลองข้ามโอ่ง
คนผิดคือโฟร์เลย
เป็นเด็กที่โกหกใครไม่เป็นจริง
เออ
แล้วโกหกแล้วนะพวกพี่
พวกเรามันเป็นเด็กดี
ๆชื่อเป็นผลไม้แต่ไม่ใช่เปิ้ลไอรินแต่เป็นเปิ้ลไอรินเก่งมากเลย
เชื่อโฟร์อย่างเดียว
เราเพิ่งเล่นละครกันไง
ใช่
อ๋อเพิ่งร่วมงานละคร
แบบว่าไปแย่งแฟนเพื่อนเขา
อาจารย์คงอาจารย์คง
อ๋ออาจารย์คง
ใช่
เคยเจอกันร่วมงานละครกันใช่ไหมครับ
เอาจริง ๆนะคะคือประทับใจเอมจริง
ครับ
ๆ เพราะว่าเจอครั้งแรกอ่ะเขาเดินมาคุยกับเราก่อน
ไม่มีใครคุยกับมัน
จริงๆประทับใจแบบฮาเลยคือเรายืนเครียดหลังเวทีกำลังจะขึ้นคอนเสิร์ตเขาเดินมา
เขาน่ารัก
แม่แม่หนูมาตะเล่เลย เราตลกเขามากเลยอ่ะ
แบบเพิ่งเจอกันครั้งแรกอะไรวะตาเหล่ใส่ซะแล้ว
ใช่แล้วก็พอมาเล่นละครกันพอเล่นละครจบปุ๊บเขาบอกว่า
สปอนเซอร์
เมื่อกี้ขอโทษนะคะยกมือไหว้เราใหญ่เราก็แบบว่าเอ้ยหน้าฉากเขาอ่ะดูเป็นคน
เงินเท่านั้น
พูดหยาบแล้วก็ปากจัดอะไรเงี้ยพอ
น่ารักมาก
ข้างหลังเขาเรียบร้อยเขาเป็นคนน่ารักประทับใจเขาจริง ๆ ค่ะพอได้ร่วมงานกับเขาก็ดีใจมากๆเลยมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ
หนูประทับใจแม่ตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ บึนบึนบึนกำลังไล่
เบสปอร์ต
ชิวชิวนะเบสปอร์ตแล้วหนูรู้สึกว่าเขาทำคนเดียวจริงๆเขาทำจริงๆตอนนั้นดราม่าอะไรเขาไม่สนเลยเขาเป็นคนคนหนึ่งที่หนูดูเขาแล้วเขาก็ไม่ได้สนดราม่าจริงๆนะไม่ได้สนไปว่าเขาก็ทำเขาอยากจะทำอะไรก็ทำจะกล้องตัวเดียว2ตัวเสื้อผ้าทำเองถ้าเต้นคิดเองเพลงแต่งเองหมดแล้วจนมาเป็นมันนี่เนี่ยจริงๆหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเพลงอะไร แต่ทุกคนร้องได้นะ
แต่ชอบมากนะ
เงินที่น้อง
คือขอพูดเรื่องร้องเพลงหน่อยนะคะ
เชิญครับ
คือว่าคุณแม่เปิ้ลเนี่ยเขาเป็นนักร้องอาชีพเราก็เห็นแม่เนี่ยตอนกลางคืนก็แต่งตัวไปร้องเพลงตลอดเราก็มองแม่เป็นไอดอลว่าแม่อุ้ยแม่เก่งแม่สวยแม่หาเงินเข้าบ้านเราก็ไปขโมยชุดนักร้องแม่มาร้องเพลงแล้วตอนเด็กๆเราก็โดนตีตัวลายไม้แขวนเสื้อตีเลยแม่บอกอย่าเป็นนะนักร้องอ่ะ เขาอยากให้เรารับราชการสมัยก่อนไงเขากลัวเราลำบากใช่แล้วตอนนี้เปิ้ลก็เลยอ่ะเหมือนเรามีปมตั้งแต่เด็กเรื่องการร้องเพลงแม่บอกว่าอย่าเป็นนะนักร้องแล้วพอเรามาทำเพลงเราก็โดนคนบูลลี่เยอะมากว่า จะเป็นให้ได้เลยใช่ไหมนักร้องพี่ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนพี่โดนจิ้มกดที่แผลเก่าอ่ะตอนเด็กๆซึ่งอ่ะพี่ก็ถามตัวเองว่าเราควรจะให้ใครมาตัดสินทำไมในเมื่อจริงๆแล้วอ่ะมันคือสิ่งที่เรามีความสุขแล้วมันเป็นสิ่งที่เรารักอ่ะก็เลยไม่ได้แคร์ว่าทุกคนจะมองยังไงตรงเนี้ยเราข้ามผ่านอุปสรรคผ่านความยากต่างๆเราไม่ได้ขึ้นลิฟต์เหมือนคนอื่นเราค่อยๆขึ้นบันไดไปก็ได้แต่ทุกวันนี้ก็คือว่าเราเลือกหนทางให้ตัวเองแล้ววันนี้มาได้ยืนตรงนี้กับรายการข้ามกำแพงที่เปิ้ลฝันมานานได้ที่จะได้มาเปิ้ลรู้สึกว่าขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสนะคะ
พี่เปิ้ลขอบคุณมากจริงๆขอบคุณแทนทีมงานด้วยครับและถ้าเราพูดกันมาขนาดนี้แล้ว
ต้องโชว์นะ
พี่เปิ้ลร้องเพลงนี้มันก็กระไรอยู่ รวยจากพี่เปิ้ลปรบ
เย้ อยากฟังไป
มันนี้
เท่านั้นธนบัตรเท่านั้นทำให้เราได้โบยบินขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟิน
The Red Carpet ขับปาร์ตี้ที่มีแต่ตีน
ไป
ดูที่จริง
กูยังใส่แบรนด์นิวเสื้อเป็นตัวจริงเพื่อกันที่ยอดวิวพวกกูรวยกันมานานมาก่อนทำเพลงทำพูดเรื่องหาเงิน
บอกเลยว่าชัดเจน
เออ
Happy อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ